ลอดภัยครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่นี่จะแตกต่างและไม่เหมือนใครยังไงค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดในคลิปหัวข้อเรื่องชีวิตที่อยู่ยากขึ้นทุกปี
แล้วโครงการนี้ใครอยู่เบื้องหลังคะ
อี พีศูนย์หนึ่ง
เป็นการร่วมงานกันระหว่าง
เรื่องโฆษณามหาประลัย
Ansolar และผู้นำด้าน Intelligent Solar อย่าง Minor Energy นะครับ
วันที่ สิบแปด
ซึ่งรับผิดชอบการติดตั้งทั้งหมดในโซน
สิงหาคมสองห้าหกแปด
A นี่ไม่ใช่แค่งานอี
ท่านจะต้องทำใจนิดหนึ่งว่าท่านเสียงที่ได้รับ
พี ซีธรรมดานะครับ แต่คือการวางระบบที่มีสมองคอย
รับฟังเป็น background noise เนี่ย
ทำ กับทุกแผงและทุกแผ่นเลยครับ
เป็นโฆษณาหนึ่งในโฆษณานะ
ระบบโซลาร์เซลล์อัจฉริยะ
ในใน YouTube นะครับ
โอ้โหฟังแล้วดูน่าสนใจมากเลยนะคะ
ลุงฟังมาระยะหนึ่งแล้วสงสัยฟังจบลุงคงได้รับปริญญาบัตรพอดี
แล้วมันแตกต่างจากระบบโซลาร์เซลล์ปกติยังไงหรอ
มากครับระบบนี้สามารถคำนวณ
นะครับเอาไม่เป็นไรเข้าเรื่องนะ
แบบเรียลไทม์และตรวจสอบ
คือลุงจะบอกซะก่อนว่า
เหมือนมี
ลุงเองไม่ได้ต่อต้านการโฆษณา
มันจะรู้ได้ว่าตรงไหนทำงานดีหรือว่าต้องซ่อมแซมตรงไหนก่อนเกิดปัญหาลดการสูญเสีย
ใน YouTube นะครับ เพราะ YouTube จำเป็นต้องมีรายได้
และเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างมหาศาลครับ
แล้วก็ เจ้าของ
แล้วในด้านความปลอดภัยเนี่ยที่นี่มีอะไรพิเศษกว่าโครงการอื่นเหรอคะ
รายการ ที่โพสต์ลงอัปโหลด
เราติดตั้ง Lattice Shutdown ครับ
ลง ใน YouTube นั้นก็จะต้องมีรายได้เช่นเดียวกัน
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถตัดไฟได้อย่างแผงเมื่อยามฉุกเฉินครับไม่ว่าจะเป็นไฟรั่วหรือว่าไฟไหม้ระบบก็จะมีระดับถึงได้อย่างทันที
ลุงไม่ปฏิเสธนะ ถ้าหากว่าการโฆษณา ไม่เข้าข่ายห้าข้อซึ่งลุงจะได้กล่าวดังต่อไปนี้นะ
นี่ก็เป็นหนึ่งในระบบอัจฉริยะ ที่ใส่ใจใน นี้ครับ
ลุงก็ไม่เคยกดสคริปต์
โอ้โหงั้นเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมและปลอดภัยมากๆเลยนะคะ
แล้ว แล้วก็
แล้วอย่างนี้ระบบรู้ได้ยังไงคะว่าตอนไหนทำงานปกติ
สำหรับโฆษณาที่รู้จักเกรงใจผู้คนเนี่ยลุงก็
เรามีอุปกรณ์ที่เรียกว่าเอ็น
ยินดีต้อนรับ
ทียู ของ Ansolar ครับ
นะครับ
ซึ่งทำหน้าที่รับข้อมูลจาก
โฆษณาที่ลุง พอใจคือโฆษณาที่ใช้เวลา
และอุปกรณ์ แล้วส่งข้อมูลบนขึ้นคลาวด์เพื่อแสดงผลให้กับ
ห้าถึงสิบวินาที <laughs> ถ้า YouTube ทำได้ก็จะดี แต่ถ้าทำไม่ได้ก็เอาให้มันสั้นๆหน่อย
ครับ
ไม่ใช่
งั้นพระเอกตัวจริงของงานนี้ก็คือแผงโซล่าเลยใช่ไหมคะ
ให้มาลุงให้ลุงมาฟังเลคเชอร์ พอจบฟังเสร็จ
โอ้โห
ลุงก็
มีแผงเยอะขนาดนี้
รับปริญญาบัตรได้พอดีอย่างนี้ไม่เอานะ
เราจะสามารถดูการทำงานของแผงทั้งหมดได้ยังไงคะ
อืม ก็จะมีอย่างนี้นะเข้าเรื่องเลยโฆษณา
คอนโทรลครับทำหน้าที่ดูแลระบบได้อย่างเรียลไทม์ครับ
ที่มีปัญหา อยากจะแนะนำให้ทาง YouTube แก้แก้ไขเนี่ยก็มี
และสามารถแจ้งเตือนตอน ใช้งานทันที เหมือนกับมีสมองคอยจัดการนะครับ
อันที่หนึ่ง โฆษณาใน YouTube
และนี่คือความแตกต่างจากระบบทั่วไปอย่างสิ้นเชิงครับ
ที่ คั่นรายการ
เห็นการติดตั้งแบบนี้แล้วรู้เลยนะคะเนี่ยว่าไม่ใช่แค่งานติดตั้งธรรมดาแต่ดูว่าเป็นบ้านของ
ที่ผู้ชมกำลังชมอยู่นะ มีความถี่และระยะเวลาที่ยาวนานมาก
แผง
เช่นฟังเพลงหนึ่งเพลง
เราออกแบบระบบให้เหมาะสมกับหน้างานจริง
ใช้เวลาหนึ่งเพลงใช้เวลาสามจุดหนึ่งห้า
มีการตรวจสอบ
นาที
การเดินสายอย่างปลอดภัย
ก็มีโฆษณามาคั่นระหว่างเพลงราวๆสี่นาที
และติดตามการดูแลระยะยาวครับ ใช้เทคโนโลยีที่อัปเดตล่าสุดทุกจุด
บางทีก็พยายาม
และนี่คือมาตรฐานของ Intelligent อี
ลุงเองพยายามรับฟังโฆษณาเพื่อจะดู
พี ซี
และนี่คือหนึ่งเบื้องต้นของ Intelligent Solar Solution ในประเทศไทย
ว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่ ปรากฏว่ามันนานกว่าสี่นาทีจนทนไม่ไหวต้องปิด YouTube ไปเลย
จากแผงที่ผลิตไฟได้ สู่แผงที่ฉลาดและปลอดภัยกว่าที่คุณคิด
ข้อที่สอง
และในอี
โฆษณามีทุกรูปแบบ
พี หน้า พาทุกท่านเข้าสู่
ที่ลุงรับฟังเนี่ย
Smart Control Room ครับ
โดย ลุงไม่ได้อยากจะฟังนะ
แขกรับเชิญพิเศษที่จะมาเปิดมุมมองใหม่ของวงการพลังงาน
มีทั้งภาษาไทยภาษาแขก ภาษาฝรั่ง
ติดตามให้ได้นะคะ
ภาษาจีน
สวัสดีค่ะ
ทำประหนึ่งผู้ชม YouTube มีเครื่อง แปลภาษาอัจฉริยะติดอยู่ในหู รางวัลที่ได้ครับโฆษณาประเภทนี้คือกดสคริปต์กดเลื่อน นะครับ เอาไปเลยหนึ่งเลื่อนหนึ่งสคริปต์ <laughs> ข้อที่สามโฆษณาภาษาไทยนะหลายครั้งเป็นการพูดซ้ำๆย้ำๆในสาระข้อความเดิมๆประหนึ่งคนรับฟังเนี่ยปัญญาอ่อน หรือเป็นโรคความจำเสื่อมความจำสั้น แต่ในด้านหลักวิชาการโฆษณาแล้วเนี่ยนะ มันคือการล้างสมองประเภทหนึ่ง ซึ่งลุงก็หวังว่าคงไม่มี คนคนประชาชนคนไหนหรือลุงหรือใครเนี่ย ต้องการให้ใครมาล้างสมองลุงอ่ะ
ขับรถเบนซ์ได้แล้วค่ะ
เป็นการโฆษณาชวนเชื่อ
ผ่อนเพียงแค่เดือนละหมื่นบาทเท่านั้นค่ะทางเบนซ์จี
นะครับ แทนที่มันจะสร้างความเชื่อถือก็ยัง
แอล เอ สองห้าศูนย์เอ
เป็นการทำลายความเชื่อถือของการโฆษณานั้นๆได้เป็นอย่างดี
เอ็ม จีเฟซลิฟต์สุด คันนี้เลยนะคะราคาเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
รางวัลที่ได้คือ
บาทเท่านั้นค่ะด้านหน้าโดดเด่นด้วยชุดแต่งเอ
กดสคริปต์กดเลื่อนนะครับ ข้อสี่
เอ็ม จีตัวรถจะเป็นหน้าตาแบบนี้จะมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะหน้าจอ
โฆษณามากที่สุดเนี่ย ส่วนมากจะไร้มารยาท
เอ เอ็ม จีขนาดหนึ่งแปดนิ้วค่ะลายเดือนดาวห้าด้านคู่นะคะความหล่อเท่ของคันนี้ยังไม่หมดนะคะ
คือชอบอัดเสียงดังๆลงในโฆษณา ดังกว่า
ราคาจะเป็นหลังคาแบบนี้ด้วยค่ะ
สาระที่ผู้ชมกำลังต้องการจะฟัง
สามารถเปิดในส่วนของหลังคาเปียโนได้นะคะและก็ยังเป็นตัวหลังคาที่ไฮกอสแบ็กอีกด้วยค่ะเนื่องจากตัวรถคันนี้ดูอวบดุดันมากๆมาพร้อมกับตัวคอนโซล stainless แบบนี้ทั้งสี่บานเลยทีเดียวค่ะกระจกมองข้างซ้ายขวาต่างๆ
ทำให้เราต้องไปหรี่เสียง นะครับ อันนี้ถือว่าไม่ฉลาด เป็นการเอาเปรียบ ผู้ผู้ชมนะหรือผู้บริโภค รางวัลที่ได้คือกด skip กดเลื่อนนะครับ ข้อห้า โฆษณา บางโฆษณายืดเยื้อยืดยาดอารัมภบทเยอะ
ยังเป็นสีดำ high gloss แบบนี้ด้วยค่ะทุกด้านไม่แพ้กันเลยนะคะรถคันนี้ตัวรุ่น
มีดนตรี
จี แอล เอนะคะจะแตกต่างจากรถซีดานค่ะก็คือความ slope ของตัวรถนั่นเองนะคะ
จังหวะ slow ติ้งตึงติ้งตึงกว่าจะเข้าเรื่องเข้าราวได้เนี่ยหมดไปแล้วประมาณสิบวินาที
ก็ต่างกับตัวคูเป้ที่ส่วนตัวรถซีดานด้วยนะคะเองเป็น
<laughs> เรากับว่าโฆษณานั้นมีสาระที่น่าสนใจเสียเหลือเกิน
เขาเลยนะคะการเก็บของฝาท้ายของคันนี้สามารถกดผ่านตัวเรือนได้นะคะดีกดเบาๆแบบนี้ก็เปิดฝาท้ายได้แล้วค่ะ
นะครับ หรือไม่ก็น่าสนใจมากกว่าสาระที่
ที่เก็บของกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ
ผู้รับชม YouTube เลือกที่จะรับรับชมรับฟังเองนะ
ใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะคันนี้ได้ขุมพลังเบนซินถึงแปดพันซีซีเลยนะคะเขาได้กำลังแรงม้าถึง
อันนี้เรียกว่าเป้าหมายที่ไม่เคยถูกเลือก
สองร้อยเจ็ดแรงม้าค่ะรุ่นใหม่ๆนะคะแรงม้าเขาจะลดลงมาเยอะเลยค่ะเพราะฉะนั้นคันนี้สินเชื่อ
แต่พยายามยัดเยียดตัวเองเข้ามานั่งในใจ เป็นเป้าหมายหลักของผู้ชมภาษาชาวบ้านเรียกแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
และราคาก็น่ารักขอย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองค่ะ
ถือว่าไม่สุภาพนะโฆษณาแบบนี้แต่ถ้าไม่สุภาพในภาษาชาวบ้านจะเรียก
และลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังการหาอยู่ต้องรีบสแกนคิว
อีกอย่างหนึ่งก็ได้นะแต่ลุงไม่เรียกนะ
อาร์โค้ดมาสอบถามถึงรายละเอียดกันก่อนเลยค่ะ
ก็คงจะรู้ๆอยู่เรียกว่าอะไร
หรือว่าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถเข้ารับชมเพิ่มเติมได้ที่ channel ก็ได้ของเราค่ะ
รางวัลที่ได้คือกดสคริปต์ กดเลื่อนไม่รับฟังเช่นเดียวกัน
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
เช่นโฆษณาที่เน้นหลักวิชาการหรือสอนให้ผู้รับฟังให้เข้าใจในผลงานวิจัยของตนเองคงภาคภูมิใจอยู่มากละ
คอมเรามีออปชั่นให้เลือกมากกว่าสองร้อยคันแบบนี้ได้เลยค่ะด้านในนะคะคันนี้ยังใหม่อยู่มากๆเลยทีเดียวค่ะและคันนี้เป็นตัว option นะคะ
กว่าจะฟังจบผู้ฟังคงจบปริญญาตรีไปแล้ว
เพราะฉะนั้นด้านในก็จะได้ออปชั่นแยกมาให้ตัวนี้กันได้เลยค่ะ
<laughs> โอเค
เป็นตัว
อ่า
ชิปนะคะที่
ครบห้าข้อแล้วนะ
ล่าง
ตัวอย่างตัวอย่างยกยกตัวตัวอย่างให้ฟังนะ
ดู แบบ ของคันนี้ต้องบอกเลยดีกว่านะคะว่ารุ่นนี้จะได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมานี่เลยค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือการโฆษณาขาย โคมไฟแสงอาทิตย์
หน้าจอสีใหญ่เปลี่ยนตัวใหม่ให้เป็นอีกหนึ่งจอเลยทีเดียวนะคะเป็นจอ
แต่สาระมาลึกซึ้งถึงขั้นว่า สาธิตการใช้ปุ่มนู่นนี่นั่นวุ่นวายไปหมดทั้งๆที่ผู้รับชมรับฟังก็ไม่ได้ซื้อหา
ค่ะการใช้งานก็คือใช้คู่กับตัว controller เลยนะคะโหมดการใช้งานมีให้ครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะทั้งตัว navigation นะคะ
และก็ไม่มีเจตนาที่จะไม่มีแพลนที่จะจะซื้อหา
radio เชื่อมต่อ
นะฮะแทนที่จะ
media นะคะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแล้วก็ตั้งค่าตัวรถได้ด้วยค่ะ
ซื้อกับเลิกซื้อไปเลยเพราะพูดซะละเอียด
หน้าจอตัวนี้นะคะก็คมชัดมีความชัด
ยังไม่เข้าใจว่าใช้งานยังไงนี่จะซื้อมาแล้วเนี่ยมันจะใช้งานได้ถูกต้องหรือเป็นต้นนะ
มากๆรวมถึงโหมดการขับขี่นะคะก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้เลยค่ะ มีหลายโหมดมากๆเลยทีเดียวนะคะพวงมาลัยของรุ่นเอ
รำคาญก็เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็ขำๆ
เอ็ม จี ก็คือจะออกแบบมาจะเล็กกระชับค่ะได้สนามมากๆเลยทีเดียวค่ะ
นะคนทำโฆษณาและสงสารเจ้าของผลิตภัณฑ์จริงๆ
มี paddle shift มาให้นะคะเกียร์จะเป็นแบบหัวเท้า
เออ พูดมาจะจบคลิปแล้วเนี่ยโฆษณายังยังไม่หมดเลยเนี่ย
แยกด้านหน้าค่ะนี้เลยค่ะ
สองเป็นเป็นโฆษณาที่สองแล้วนะครับเนี่ย
ปรับแยกประตูซ้ายขวาปรับได้อิสระเลยนะคะสะดวกสบายใช้งานได้ง่ายมากๆแถมเบาะคนขับแล้วก็เบาะหน้าปรับไฟฟ้าและยังมีชุดแต่ง
โอเค หวังคงจะเข้าใจนะว่าโลกนี้ชีวิตนี้มันอยู่ยากขึ้นทุกปีอีพีศูนย์หนึ่ง เพราะเหตุไร โฆษณามหาปลัย
ให้อีกด้วยค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
แบบนี้กับราคาที่